สวัสดีแฟนเพจนิสสันเจี๊ยบทุกคนนะคะ แล้วก็แฟนเพจช่อง YouTube ของเจี๊ยบทุกท่านค่ะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถยนต์นิสสัน Kicks e-Power ค่ะ เป็นรุ่น VL นะคะ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาท คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังด้วยเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ลูกค้าต้องเพิ่มเงินให้เจี๊ยบ 10,000 บาทค่ะ รุ่น VL ค่ะ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าได้ระบบความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะ และรถรุ่นนี้นิสสัน Kicks e-Power เป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะ ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,200 ลิตร ในการปั่นกระแสไฟฟ้า และจะบอกเลยว่าเป็นรถขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ 100% จริงๆ มีความประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งดีมากๆนะคะ เพราะรถคันนี้ค่ะ มีแรงม้านะคะ อยู่ที่ 129 แรงม้าที่ 260 นิวตันเมตร และสามารถวิ่งความเร็วสูงสุดได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ เจ๊จะบอกว่ารถคันนี้มีระบบความปลอดภัยที่เยอะมาก เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้ค่ะ จะมีระบบช่วยเตือนนะคะ คือช่วยเบรกนะคะ ช่วยเบรกฉุกเฉิน แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ และรถคันนี้นะคะ ก็มีเรื่องระบบของ Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้จนถึงจุดหยุดนิ่งของรถเลยนะคะ ตัวนี้ และที่สำคัญค่ะ รถคันนี้ค่ะ จะเป็นแบบไฟหน้า LED นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ LED ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับสเปครถรุ่นนี้ ก็สามารถสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ รถคันนี้อย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ รถคันนี้ ถ้าพูดโดยรวมแล้วอ่ะเจี๊ยบว่าเขาอ่ะคล่องตัวในเมืองนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถนิสสันคิกอะค่ะ เป็นรถที่แบบว่าคือรถไฟฟ้าเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องอัตราเร่งมันดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้นิสสันคิกมีระบบ One Pedal นะคะ คือจริงๆอ่ะ One Pedal เจี๊ยบชอบนะ เพราะว่ามันใช้คันเร่งอ่ะในการคือใช้คันเร่งเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกหรือว่าจะเป็นแบบเหยียบ คือเขาเรียกอะไรอะคือถ้ากรณีในเมืองรถติดใช่ไหมคะ ถ้าเรามีการผ่อนคันเร่งอะค่ะ มันจะทำงานนะคะ แล้วถ้าเรามีการเหยียบมันก็จะ เขาเรียกอะไรมันก็จะขับเคลื่อนเจ๊ว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะของ Nissan Kicks e-Power เนี่ยกรณีที่ลูกค้าไปจอดตามเซเว่นหรือปั๊มอะค่ะ มันจะมีระบบเตือนนะคะ คือเวลาเราจะถอยจอดอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาดูรถว่ามีรถ ข้างหลังมาหรือเปล่าพวกมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนี้ยตัวนี้สามารถจับได้ถึง 20 กิโลเมตรเลยนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ระบบ Nissan Kicks e-Power เจี๊ยบว่าฟังก์ชันเข้ามาให้เต็มจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถคันนี้ไหมคะว่าเบาะหนัง two-tone อะที่ติดตั้งมากับตัวรถอะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันท้ายคลิปค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาด้านในรถนะคะ ก็จะเจอเบาะหนัง two-tone ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบนี้นะคะ ก็เพิ่มเงินให้เจี๊ยบ 10,000 บาทนะคะ multifunction ที่พวงมาลัยมีให้ครบนะคะ และจริงๆเราว่าสเปครถที่ตัว Nissan Kicks e-Power ให้มาจะว่าก็ดีนะ ซึ่งคันนี้ค่ะก็จะมีกล้องมองภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะได้สเปครถแคมเปญหรือโปรโมชั่นตอนนี้เจี๊ยบก็จัดมาให้ค่อนข้างเยอะจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษที่เราจัดในแคมเปญ Motor Expo เราก็ยังมีการจัดต่อนะคะเราก็จะเป็นพวกชุดแต่ง หรือว่าลูกค้าอยากจะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับพวกสเปครถ หรือถ้าลูกค้าต้องการโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดรถของแต่ละรุ่น ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะ เพราะเจี๊ยบจะมีเจ้าหน้าที่ปรึกษาการขายค่ะ ที่มีความรู้ด้านนิสสันคิกหรือว่าจะมาที่โชว์รูมเจี๊ยบก็จะมีรถ test drive ให้ลูกค้า test ด้วยนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือช่องทาง Line @nissan2000 หรือ @gm_nissan2000 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตโปรโมชั่นและรถแต่งหล่อๆ สวยๆ นะคะ วันนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ